ผมทนไม่ไหวแล้วนะแต่งตัวที่ไรก็แต่งแต่ตัวโป๊ๆทิ้งแม่งให้หมดเลยเนี่ยมันจะใส่โชว์ใครวะโหนี่มันมองทะลุหมดเลยไหวปะเนี่ย
พี่แมนจะบ้าเหรอนี่แพง
ฉันไม่สนแล้วว่าแพงขนาดไหนนี่ยังเธอต้องใส่ชุดแบบนี้ถึงจะเหมาะสมกับตัวเธอไป
แล้วชุดพวกนี้คืออะไรชุดปื้ม
มันไม่เหมาะสมฉันจะเอาไปทิ้งให้หมด
พี่แมนไม่มีเหตุผลเลยจะไม่ให้ปื้มใส่แบบนี้ได้ยังไงปื้มขายครีม
ขายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการแต่งตัวแบบนี้
ปื้มขายครีมผิวก็ต้องโชว์ผิวเปล่า
ขายครีมแบบรสนิยมสูงไม่เป็นเหรอ
อะไรพูดอะไรไม่เข้าใจเก็บเข้าตู้เดี๋ยวนี้เลยพี่แมน
ฉันไม่เก็บ
แล้วจะให้ปื้มใส่แบบนี้ได้ยังไงคะแล้วคนอื่นเขาจะเห็นได้ยังไงว่าแบบผิวปื้มมันเปลี่ยนไปยังไงอะทุกคน
เธอก็ใส่เสื้อยืดแบบฉันสิหรือถกแขนขึ้นมาทาครีมก็ได้
ครีมปื้มมันทาได้ทั้งตัวค่ะเวลาทำรีวิวมันก็ต้องทำให้เขาเห็นแล้วถ้าเขาไม่เห็นความแตกต่างเขาจะซื้อได้ยังไง
แล้วเธอเป็นบ้าอะไรทำไมแขนเธอเป็นสองสีอย่างเงี้ย
ก็ปื้มได้ยินเสียงพี่ดังโวยวายเพิ่งเลยรีบออกมาทาได้แค่ข้างเดียวเอง
ไหนบอกผิวสวยผิวสองสีอย่างนี้ใครจะไปซื้อเธอฝั่งนี้ก็ดูออร่าเชียร์ฝั่งนี้ก็ดูหมองเชียร์
ก็ปื้มเพิ่งทาได้แค่ข้างเดียวทาได้แค่นิดเดียวด้วยค่ะทุกคนก็ต้องออกมาห้ามพี่แมนทิ้งเสื้อปื้มเนี่ยแหละค่ะไหนๆก็ไหนๆขอขายของก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรื่องพี่แมนปื้มมาจัดการทีหลังทุกคนคะตัวนี้เป็นปื้ม tone up ค่ะปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสค่ะมีสารบำรุงในตัวแล้วก็มีส่วนช่วยในการป้องกันแสงแดดค่ะถ้าใครอยากมีผิวออร่าสว่างโดดเด้งกว่าเพื่อนในกลุ่มนะคะต้องซื้อไปใช้เลยค่ะถ้าใครชอบแบบไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้อันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะทาปุ๊บออร่าปั๊บเลยค่ะเฮ้ยไปไหน
เอาไปทิ้งไง
อย่าทำแบบนี้ไม่โอเคเอาไปเก็บเข้าตู้แล้วเก็บให้ดีๆด้วย
ไม่ได้ต่อไปนี้เธอไม่มีสิทธิ์แต่งตัวโป๊อีก
เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้
ได้ครับได้ครับใจเย็นๆครับพี่ไม่ต้องตาโตปื้มพี่กลัว
ไปเลยพี่และตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการป้องกันแสงแดดด้วยค่ะคนผิวคล้ำทาได้คนขนเยอะทาได้นะคะไม่วอกไม่เทาไม่เขียวไม่ลอยค่ะใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ คนเห็นความต่างไหมคะนี่เลยค่ะใครอยากมีผิวออร่าต้องซื้อไปใช้นะคะ
ที่ราคาพี่พี่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยมันต่างงี้เลยเหรอเนี่ยพี่เข้าใจแล้วทำไมเธอต้องโชว์ผิวเพื่อการขายของใช่ไหม
ทุกคนเห็น ไม่ต้องมาพูดดีเลยเก็บเรียบร้อยยังเนี่ยเก็บทุกตัวไหม
ทุกตัวทุกตัว